ยแม่ยานางจะดูดข้าวแล้ว
สวัสดีแม่หมอ
เอ็งเป็นใครเอ็งต้องการอะไร
แหมอยากหารถสักคันหนึ่งไปง้อแฟนแม่หมอช่วยที
เอ็งนี่มันโชคดีจริงๆเลยแล้วเอ็งอยากได้แบบไหนล่ะ
อยากได้รถแบบที่มัน luxury หน่อยค่ะแม่หมอ
เอ็งมาถูกทางแล้วเดี๋ยวข้าจะพาเอ็งไปดู
1 minute 37 seconds later.
แล้วเอ็งอยากได้แบบไหนล่ะ
เอาแบบ luxury อะ
มันอยู่ไหนวะอยู่นี่โอ้แล้วมาขี่หลังข้าทำไมข้าหนัก
อ้าว
ลืมเลย มันช่างเลยจริง
ปกติก็ขี่หลังตลอดไง
ๆข้าไม่ใช่ผัวเอง เว้ย เอ็งอยากได้แบบไหนบอกข้ามาอีกทีสิ
อยากได้แบบที่มัน luxury อ่ะที่แบบ ผู้ชายเขาชอบกันอ่ะ
luxury คืออะไรวะ
เท่ๆพรีเมียมหน่อยเอาแบบผ่อนถูกๆด้วยนะ
โอ้ ย เอ็งมาถูกทางแล้วแหละ luxury ผ่อนถูกๆว่าแต่
มาบ่อยมากเลยนะแต่ ยังเลือกไม่ได้สักที
ครั้งนี้แหละเอ็งได้แน่นอน
หัวเราะอะไร
ข้า
หัวเราะอะไร
ข้าท่องคาถาเองเอ็งอย่ามากวนข้าสิมันเสียสมาธิจริงๆ
ได้ได้ ย่อทำไมมันเมื่อยอ่ะ
เอาข้าก็เริ่มปวดหลัง
ก็ต้องย่อตาม
เอ็งอยากได้แบบไหนเดี๋ยว
แล้วแต่แม่หมอเลยถ้าแม่หมอบอกว่าคันไหนใช่ก็คือคันนั้นของข้าเลย
ข้ารู้สึกได้กลิ่นไอของแม่ยานางแล้ว
แกงหน่อไม้อะ
ไม่ใช่แกงหน่อไม้
ไม่นะ
โอ้เอาลงหม้อก็ดีมั้ง ข้ารู้แล้วว่าคันไหน luxury ที่เอ็งพูดใช่ไหม
เธอแน่เลย ไม่ใช่ฟอร์จูเนอร์ที่อยากได้นี่ไม่หรอก
คันนี้ คันนี้ คันนี้เลยหัวเดียวที่เอ็ง luxury สำหรับเอ็งสุดๆแล้ว <laughs> เอ็งมีแฟนกี่คนล่ะ
น่าจะสามนะ
สามเอานั่งก็พอสามคนนะข้างหลังนะเอ็งก็พาเพื่อนสิงได้อีกหลายตนเลยล่ะ
คันนี้จริงเหรอ
โอ้ยแม่ยานางจะดูดข้าไปแล้ว
ดูอะไร
จะดูร่างข้าได้แล้วโหเดี๋ยว
อ๋อเขาจะให้แม่หมอซื้อเองเหรอ
ไม่ข้าลืมถอย ถอยมาก่อนข้าทำพิธีก่อนแล้วล่ะ
คันนี้ใช่ไหมมันจะผ่อนแพงหรือเปล่าหรือจะซื้อง่ายไหม
โอ้ คันนี้ผ่อนสบายสบายเอ็ง ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องเงินดงเงินดาวน่ะ
ไม่มีจ่ายนะ
ฟรี ฟรีดาวข้าทำพิธีให้แล้ว
แล้วซื้อได้ที่ไหนอะแม่หมอ
เรดข้าตำหนักข้านี่ล่ะ ฟรีดาวทุกคันแต่คันนี้เหมาะกับเอ็งที่สุดแล้ว
ดูอีกทีนะ อ่ะคันนี้ก็คันนี้
ข้าต้องทำพิธีก่อน เนี่ยนางคันนี้ดีมากเลยเชียวละ ทั้งฝาท้าย
เองจะมา
ฝาท้ายแน่นๆ
เหนื่อยไหม
ข้าเริ่มเหนื่อยแล้วล่ะ
ทำโทษด่าแน่พวกนี้
เอาละ ข้าต้องเจิมขอให้เอ็งโชคดีฟรีดาวน์นะจำไว้พี่
ฟรีดาวด้วยนะ
เรดคาร์เท่านั้นเลยเอาไป
เผื่อไม่สะดวกมารับ
ข้าให้บริวารไปส่งข้าได้ถึงที่ฟรีทั่วประเทศ ของข้า
โอเค เลย
ขอให้เอ็งโชคดีนะ ติงน้องหน่อยติงน้องหน่อย
เอาเถอะเอาเถอะ
อย่าได้กลับมาอีกละ ขอให้เอ็งโชคดีกับ halloween ปีนี้ที่เอ็งได้รถใหม่ที่เรดคาร์